嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠リーガ。
ทีม Silver Castle ซึ่งออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือบรรดาหุ่นนักกีฬาจรจัดได้รับคำท้าสู้จากบุรุษนิรนามคือเซกานั่นเอง ไปต่อสู้กันที่เกาะเฮกโตปัสคาล การต่อสู้ดำเนินไปอย่างหฤโหดแต่ผลสุดท้ายบรรดาหุ่นนักกีฬาจรจัดที่ทีม Silver Castle ได้เคยช่วยเหลือเอาไว้ได้มารวมตัวกันช่วยเหลือจนทำให้ฝ่าไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุด ทำให้บุรุษนิรนามต้องวางมือจากบรรดาหุ่นนักกีฬาจรจัดไปเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงทีม Silver Castle ก็ต้องมุ่งหน้าไปยังการแข่งขัน World Tour ทันทีแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทันพิธีเปิดหรือไม่ ตอน การแข่งขันครั้งใหม่ World Tour โอ้พิธีเปิดยิ่งใหญ่จริงๆ
ทุนหลายล้านนะเนี่ย
เชียร์ลีดเดอร์ดิ เพื่อนมาเสลด
บรรดาแฟนๆของการแข่งขัน World Tour ชิงแชมป์โลกคงจะรอชมกันอยู่แล้วนะครับ ฤดูของการแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่านก็ได้เวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับณที่แห่งนี้คือสนามกีฬาสปอร์ตซิตี้ซ็อกเกอร์สเตเดียมและขณะนี้ก็ได้มีทีมของหุ่นนักกีฬามาร่วมพิธีเปิดกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวครับ
มีพิธีเปิดแล้วเหรอเนี่ย แมกนัมเอสเร่งความเร็วให้มากกว่านี้ไม่ได้เลยหรือยังไงนะ
ความสูงระดับนี้ก็เร็วได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ
ลูลี่
ฉันจะไม่ห้ามเธอให้ร้องไห้หรอกนะ แต่ถ้าเราไปไม่ทันพิธีเปิดก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าแข่งขันในนัดนี้ทันทีเลย
เราบ่ไปเสียเวลาที่เกาะเฮกโตน่ะสนาน
สำหรับทีมที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมด 20 ทีมด้วยกันนะครับ การต่อสู้ระหว่างทีมที่ชนะเลิศมาจากแต่ละประเทศทั่วโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทีมที่สามารถฝ่าฟันการแข่งขันที่แสนหฤโหดจากแต่ละประเทศจนได้เป็นทีมตัวแทนของประเทศก็ได้เรียงแถวเดินเข้ามาในสนามพร้อมกับธงประจำทีมกันแล้วนะครับ และสำหรับทีมแรกก็คือทีม Apple Boy และตามมาด้วยดาสวอนที่เป็นตัวเก่งของการแข่งขันในครั้งนี้ผู้ที่ถือธงคือดาวเด่นที่ถนัดการเล่นผิดกติกาแฟลกคิดครับ
เพราะนายเซกอนแท้ๆเลยถ้าไม่เล่นอะไรพิเรนพิเรนแบบเนี้ยป่านนี้เราก็คงไปเดินอยู่ในสนามแข่งแล้วเจ็บใจที่สุดเลยคอยดูนะจะแค้นอีกกับบ้านนั้นไปตลอดชีวิตเลยจะไม่ยกโทษให้ตลอดชีวิตเลยด้วยคอยดู
ทีมที่ตามมาติดๆที่ทุกท่านเห็นเป็นรูปปราสาทสีขาวอยู่นี่นะครับเป็นทีมที่สามารถเอาชนะเป็นแชมป์ในการแข่งขัน International Champion ได้นะครับนั่นก็คือทีม Silver Castle ครับ มาแล้วครับทีม Silver Castle และสำหรับผู้ที่ถือธงก็คือซิลกี้มาเป็นตัวแทนของทีมครับ
คุณอา
อ้าวพวกซิลกี้ไปยื่นใบสมัครเอาไว้ให้ด้วยแล้วเหรอเนี่ย
นึกว่าจะไม่ทันซะอีก
พวกนี้ไวกันจริงๆเลยนะเนี่ย
ดีใจได้แข่งแล้ว
ซิงกี้เนี่ยยอดไปเลยนะ
พวกเราเดินยืดอกไว้อย่าให้ทีมซิลเวอร์แคสเซิลต้องขายหน้าอย่างเด็ดขาด
สำหรับการแข่งขัน World Tour ในปีนี้เราจะเปลี่ยนกฎกติกาใหม่เป็นปีแรกนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายกติกาให้ฟัง
คงจะเป็นกติกาที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับคุณพิษณุครับ
อ๋อใช่แล้วครับ ปีนี้เราจะไม่แข่งฟุตบอลเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จะมีฮอกกี้น้ำแข็งกับเบสบอลมาร่วมด้วยนะครับ
มันอะไรกันนะ นี่เป็นการแข่งขันฟุตบอล World Tour ไม่ใช่
สำหรับกติกาใหม่ในปีนี้ก็มีอยู่ว่าการแข่งขันรอบแรกก็คือฮอกกี้น้ำแข็ง ผู้ชนะในรอบนี้จะผ่านเข้ารอบ2คือการแข่งขันเบสบอล เมื่อผ่านไปได้ถึงจะได้แข่งฟุตบอลกันในรอบที่3ครับ รับรองว่าจะต้องสนุกกว่าปีก่อนๆอย่างแน่นอน แต่ละทีมจะต้องฝึกเบสบอลแล้วก็ฮอกกี้น้ำแข็งเตรียมเอาไว้ด้วย
ว่ายังไงนะทีมเราเป็นทีมฟุตบอลนะแล้วจะให้แข่งกีฬาอย่างอื่นได้ยังไงจะบ้ากันใหญ่แล้วนะเนี่ย
เจ้ากิโรชิอีกละสิ ที่เป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วล่ะ
มีอย่างนี้ด้วยนะโอ้ดูไว้ดูไว้ สวยงามจริงๆระบำแซมบ้า
ซิกกี้
อ้าวทุกคน
พวกเราต้องขอบใจนายมากเลยนะ
แล้วพวกผู้จัดการล่ะอยู่ไหน
พักอยู่ที่โรงแรมน่ะ
แต่ตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่ได้แข่งขันคราวนี้ซะแล้วสิ
เหมือนกับว่าตายแล้วได้เกิดใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะ เรารอให้ติดต่อมาก็ไม่มีเลยสักนิดเดียว
แล้วพวกนายหายดีแล้วเหรอซิกกี้เป็นยังไงบ้าง
ทั้งได้ซ่อมทั้งได้พักจนพร้อมเต็มที่แล้วตอนนี้
พวกเรามาดื่มฉลองที่ได้ร่วมแข่งขัน World Tour คราวนี้กันหน่อยนะมีเพียบเลยมา เอา
ดื่ม
โอ้เบาเบา อบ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 บึบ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 โยโย
นั่นมันเที่ยงเฮ้ย
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ย
เลอะหมดเลย ไอขอโทษขอโทษไอขอโทษ
เฮ้ย
คือ I sorry ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ระวังหน่อยเซ่
โอ้ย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 เลอะอีกแล้วโอ้ย
แกทำอะไรของแกน่ะไอ้โง่ฮะ
โอ้ยโอ้ยนึกแล้วว่าเจ็บตัว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
แกคือทันเดอร์โวลต์แห่งทีมบลูฮอสใช่ไหม
อ๋อ นายแฟลตคิดแห่งทีมดาร์คสวอนละสิ
โอ้ยเบาๆ
แกจงใจผลักไอ้บ้าเนี่ยมาชนเราหลังจะหนีไปเฉยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ ย มือ
ว่าไงนะ
โอ้ย
คนที่ถูกชนก่อนเป็นใครกันแน่ เลนในลูกตาของแกน่ะเสียแล้วไงถึงได้ดูไม่ออกอะฮะ
แกว่ายังไงนะ
เอานะเอานะขอร้องขอร้องคนที่ผิดคือไอเองไอขอโทษกันแล้วกันอย่ามีเรื่องกันเลยนะ
เฮ้ย
แล้วแกเป็นใครกันล่ะ
โอ้โอ้ไอเหรอ
ใช่
ไอเป็นคนดังนะจะบอกให้ท็อปจอยแห่งทีมซิลเวอร์แคสเซิลไง
ซิลเวอร์แคสเซิลเหรอ
ใช่ย่า
เฮ้ย
โอ้ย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 
อ้าวท็อปจอย
คุณทีมบ้านนอกอย่างแกน่ะ ถอยไม่พ้นจะดีกว่านะ
หน่อยนะลองพูดอีกทีสิ
พอที่นะวินดี้
ลงสู้กันก่อนแข่งจริงสักตั้งหรือเปล่าล่ะ
จะเอาอย่างนั้นก็ยอมได้ทันเดอร์โวลต์
พวกนั้นน่ะเป็นทีมที่แข่งกันเย็นนี้ไงล่ะ เป็นทีมที่ถนัดเล่นแบบผิดกติกาทั้งคู่เลย จะได้นิสัยอันธพาลกันแบบนี้
ดาร์คสวอน เป็นทีมพวกดาร์กนั่นเหรอ
อย่าเพิ่งสู้กันเลยนะ
ฮะใคร
แฟลตคิด ไม่เห็นจะต้องมามีเรื่องกันตรงนี้เลยนี่นะ
ว่าไงนะ
เก็บแรงไว้ตะลุยกันเย็นนี้ก็ไม่สายเกินไปหรอกนะ
พวกแกเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ พวกแกเป็นใคร
ฉันคือไฟเตอร์สปิริต
ฉันก็คือไฟเตอร์อาโล
พวกแกคือพี่น้องไฟเตอร์อย่างนั้นเหรอ
ใช่
โค้ชเคยเล่าเรื่องของแกให้ฟังแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันง่ายหน่อย ทันเดอร์โวลต์ พวกนายก็อย่าหาเรื่องอีกเลยนะตรงเนี้ยมันไม่เหมาะสำหรับที่จะมาสู้กันหรอก
แต่ฉันว่าพวกแกไม่เหมาะที่เป็นคู่ต่อสู้ของเราหรอก
ว่ายังไงนะทันเดอร์โวลต์
ใจเย็นไว้เย็นนี้พวกนายได้ลุยกันเต็มๆอยู่แล้วดินะ แล้วจะมาเสียเวลากันทำไมเล่า
ก็ได้ แต่อย่าลืมที่พูดเอาไว้ก็แล้วกัน
ไหนนำเอส รู้จักคนพวกนั้นด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้หรอก แต่ว่า
แต่อะไรอ่ะ
เอาเปล่าไม่มีอะไรหรอก
รอมานานอยากดูเร็วๆจังเลย
เมื่อไหร่จะแข่งกันสักที
ช้าจริงๆเลยอ่ะ
เอออยากจะแข่งสักทีละมาแล้วแต่ตีห้า
เมื่อไหร่จะแข่ง
ยืนจนขาแข็งเป็นแง่งขิงละ
คอยจนซึมแล้วเนี่ย
แข่งสักทีสิ
แล้ว
อะไร
แล้ว
โอ้โหมีผู้เข้ามาชมการแข่งขันในสนามกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับนัดแรกนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทีม Blue Horse กับทีม Dark Swan นะครับท่านผู้ชมรับรองว่าศึกครั้งนี้มันแน่ครับ
เดี๋ยวก็จะได้รู้แล้วว่าอันธพาลคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ
ทำให้พูดดีไปเถอะนะท็อปจอยเดี๋ยวเราก็ได้เจอทีมพวกนี้แล้วเพราะอยู่ในสายเดียวกันยังไงแล้วก็หลีกก็ไม่พ้นหรอกระวังให้ดีนะ
โอ้โหงั้นเหรอไม่กอด
การแข่งนัดนี้รับรองว่าดุเดือดแน่ๆ
เป็นนัดที่สำคัญมากพวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่งั้นเราอาจจะพลาดพลั้งได้
เจอคุณลิคาโน่หรือยังครับ
รู้ด้วยเหรอว่ากำลังหาอยู่อะฉันแค่ลองดูเล่นๆนะเผื่อจะเจอ เออ
เจอแล้วล่ะครับคุณลูลี่
ไม่ใช่หรอกพี่น้องตระกูลกอต่างหากล่ะ
เอาละครับได้เวลาเริ่มแข่งขันแล้ว
อยากดูมานานแล้วคอยมานานแล้ว
เลย
ลุยเลย
เลยอะไร
จ้องกันทำไมเล่า
ลุยสิ
アイアンリーガー
ขณะนี้ทีม Blue Horse กับทีม Dark Swan เริ่มการแข่งขันในช่วงเวลาแรกแล้วนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
เจ้า
เอาเลย
กรรมการหลับหรือไงกรรมการ
เอาละครับ
เอาแล้วล่ะครับ
ปล่อยลูกลงมาแล้ว
ลูกไปครับ
เริ่มแล้วเอาเลย
ทิ้งลูกลงมาแล้วเจ็บเราละคราวนี้
โอ้โหเล่นแรงแต่แรกเลยเหรอเนี่ย
ไว้สกัดไว้
เฮ้ย
ลุยเข้าไป เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้โห ถึงกับกำแพงทะลุเลยละครับท่านผู้ชม เพียงเริ่มได้ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มเล่นผิดกติกากันซะแล้ว แม็กขวาต้องเข้าไปซ่อมด่วนเลยละครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
เข้าแล้วคนดูเข้าไปแล้วล่ะครับบลูฮอสได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
เย้
ของการแข่งขันช่วงแรกนี่เองครับ
ไม่เสียแรงที่เชียร์
แบ็คขวาที่เสียหายอยู่รีบเข้าไปซ่อมด่วนนะครับแล้วก็ส่งนักกีฬาลงมาแทนทันที รู้สึกว่าปีกซ้ายก็เข้าไปอีกคนนึงแล้วนะครับสงสัยว่าเครื่องจะร้อนเกินพิกัดซะแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
สำหรับการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เสียไปในการเปลี่ยนตัวนักกีฬาจะทำให้เกมการแข่งขันพลิกกลับได้นะครับสำหรับหุ่นที่เครื่องร้อนจัดแล้วครั้งหนึ่งถ้าร้อนขึ้นมาอีกจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับจริงไหมครับ
นั่นน่ะสิครับ แต่ถ้าว่าไม่กลับเข้าไปซ่อมเป็นการด่วนแล้วก็ความเสียหายอาจจะมากกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นรีบเข้าไปเลยดีกว่านะครับ
อย่า
เฮ้ย โอ้โหการแข่งนัดนี้ได้ทีมที่เหมาะสมกันจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่ถนัดทางด้านเล่นแบบผิดกติกาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เรียกว่ามวยถูกคู่นะครับ มาสิเถอะแกอย่าอยู่เลย เฮ้ยนี่นะ อ้าวเสร็จกัน
ฝีมือยังอ่อนหัดนัก
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว ธันเดอร์วอนแห่งทีมบลูฮอสชูได้สวยมากครับแต่ว่าทีมบลูฮอสตอนนี้เข้าไปซ่อม3คนเลยละครับ พี่น้องคู่นั้นยังไม่ออกมาเลยนะ
ใช่แล้ว
กรรมการปล่อยลูกฮอกกี้ลงมาแล้วครับ
เอาแล้วนะคราวนี้ อ้าว
เอาอีกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมแฟลตคิดระบบวงจร overheat อีกแล้วล่ะครับ
ก็เป็นโอกาสดีสำหรับทันเดอร์วอลเลยนะครับคราวนี้
แม้แบบนี้ก็ต้องกลับเข้าไปก่อนแล้วครับ เข้าไปอีกแล้วล่ะครับประตูที่3แล้วครับบลูฮอสทำคะแนนที่3จากดัสวอนได้แล้วครับ
โอ้ยเจ็บใจนักนี่
แฟลตคิดกับลูกทีมอีกคนหนึ่งก็ต้องเข้าไปซ่อมแล้วครับ แล้วสัญญาณหมดช่วงเวลาแรกก็ดังขึ้นมาพอดีเลยล่ะครับ โอ้ยเล่นกันรุนแรงจังเลยนะ แค่นึกว่าจะต้องแข่งกับทีมพวกนี้ก็ชักจะเหนื่อยซะแล้วล่ะสิ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้นะบุญเอาเมื่อและเราก็เคยแข่งกับทีมแบบนี้มาเยอะแล้วนี่นะฉันว่ายังดีกว่าเล่นกับทีมอ่อนหัดตั้งเยอะ
มันก็จริงเหมือนกันนะจุนทาโร่
มีแต่พวกเล่นผิดกติกาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโกนมัสเห็นไหม
ยิ่งเป็นการแข่ง World Tour ก็ยิ่งเล่นแรงกันมากขึ้น
มีอะไรน่าขำเหรอพี่โกนอาม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็คำพูดแบบนี้คงไม่มีวันหลุดออกจากปากของพวกแกหรอกนะจริงไหม
อ๋อ นั่นน่ะสิที่จริงเราเองก็เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลยนะ
เอาละครับทั้งสองทีมลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เริ่มการแข่งขันช่วงเวลาที่2กันแล้วนะครับ ทางทีมดัสวอนมีนักกีฬาใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวลงแข่งขันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับในตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็ปีกซ้ายครับ ในที่สุดพี่น้องคู่นั้นก็ลงมาจนได้เห็นไหม
แบบนี้คงจะดูเดือดกว่าเดิมแน่ๆเลย
ลงมาแล้วเหรอ คราวนี้ที่จะทำให้แกต้องนอนหงายบนน้ำแข็งนี่แหละคอยดู เฮ้ยได้อะไรอะ
โอ้เล่นเจาะตามช่องเลยนี่
ทีดอฟไฟเตอร์ส่งลูกกันได้เข้าขากันอย่างดีมากเลยครับ
เฮ้ย ยา เร็วชะมัดเลย
ชูด โอ้โหเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วทำคะแนนตีกลับมาได้แล้วครับ ตีไข่แตกแล้วครับ
ยอดจริง
ฝีมือเขาไม่เร็วเลยนะ
ใช่แล้ว
เร็วมากซะด้วยสิ
จริงสินะ
อ๋อเอาอีกแล้ว เริ่มเล่นโกงกันอีกแล้วนะเนี่ยแย่ที่สุด
เจ้าหมอนั่นถูกรุมซะด้วยสิ ไม่ไหวเลยแฮะแบบนี้
แปลกจังเลย
ฮะ
ทำไมถึงไม่ตอบโต้เลยล่ะ
อ๋อ ฮัลโหลทางนี้
น้อยนะ ใครจะปล่อยแกส่งได้ง่ายๆแล้ว
Thunderbolt overheat อีกแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
โอ้แย่เลยละครับเนี่ยต้องเสียเวลาเปลี่ยนตัวกันอีกแล้วทีมบลูฮอสลำบากแน่ๆ
เฮ้ย เข้าไปแล้วล่ะครับโอ้โหทำคะแนนเป็นประตูที่2แล้วนะครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันช่วงเวลาที่2พอดีเลยล่ะครับ
มันจะถึงช่วงสุดท้ายแล้วสินะเนี่ย
นี่ดูนั่นสิเห็นไหม
บลูฮอสเริ่มเล่นแบบตะลุยสองพี่น้องไฟเตอร์อย่างเดียวแล้วสินะ
คราวนี้เราจะได้เห็นกันแล้วว่าสองพี่น้องไฟเตอร์นั่นจะเล่นแบบไหนกัน
เอาล่ะครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายกันแล้วทีมบลูฮอสจะทำประตูหนีไปได้หรือไม่เดี๋ยวคงได้รู้กันนะครับ
เริ่มแข่งช่วงสุดท้ายเอาละครับพอเริ่มแข่งปุ๊บพี่น้องไฟเตอร์ถูกตะลุยปั๊บเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ใหญ่ละ โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านแล้วกันนะครับพี่น้องไฟเตอร์ถูกตะลุยยับไปแล้วครับตอนนี้ครับ
ดูสิมันเอาอีกแล้ว
จริงด้วยนะไม่ตอบโต้เลยสักนิด
เฮ้ยฉันไม่ปล่อยแกไว้หรอกมาดูที่มือแฟกคิด
เฮ้ย
อย่าทำอะไรโง่ๆนะแฟลตคิด ตรงไปที่ประตูเลยไม่ต้องมาสนใจพวกเรารีบไปแฟลตคิด
ฮะ ประตู
พวกมันจะเล่นโกงยังไงก็ไม่ต้องสนใจหรอกขอให้เราเล่นให้ถูกกติกาก็พอแล้วเล่นให้ถูกกติกา
เล่นแบบถูกกติกา
ไปสิตอนนี้ประตูว่างอยู่ไปเลยทำประตูให้ได้
ตกลง คราวนี้เสร็จฉันแน่ อย่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเข้าไปแล้วครับ เสมอกันแล้ว
เสมอได้แล้วครับ ไม่ต้องเอส
เห็นแล้ว
ตอนนี้ธันเดอร์โวลต์แห่งทีมบลูฮอสลงสนามมาแล้วล่ะครับจะสามารถทำประตูได้อีกหรือเปล่า ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไฟเตอร์สปิริตแล้วนะครับ
อ้าวแย่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แย่แล้ว
ชนกันอีกแล้วครับ
เฮ้ย โอ้โห โดนเสียบแล้ว
ท่านผู้ชมครับพี่น้องไฟเตอร์ถูกรุมอีกแล้วล่ะครับแต่ว่าทั้งสปิริตและก็อาโลไม่ยอมเล่นผิดกติกาด้วยนะครับ
แข่งนัดนี้เราต้องชนะให้ได้
ไม่มีทางหรอกนะ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้แฟนคิสและก็ทันเดอร์โวลแย่งลูกกันใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับแต่พี่น้องไฟเตอร์ก็ยังถูกรุมอยู่แม่ทั้งอาโรและสปิริตไม่ยอมตอบโต้เลยนะครับท่านผู้ชมแปลกใจมากครับ
อย่ายอมแพ้นะพี่น้องไฟเตอร์ อย่ายอมแพ้สู้เขา
ใช่แล้ว
สู้เขา fighter fighter fighter
สู้เขา สู้เขา
สู้เขา fighter fighter
ดูนั่นสิพี่น้องทั้งคู่ชนะใจคนดูทั้งสนามเลยล่ะ โอ้เยี่ยมจริงๆเลยอะนึกไม่ถึงเลยว่าทีมสกัดของกิโรชิจะมีนักกีฬาแบบนี้อยู่ด้วย
Fighter Fighter Fighter
Fighter สู้เขา fighter
เชียร์ท่านผู้ชมเชียร์ไฟเตอร์กันใหญ่แล้วครับ
Fighter Fighter Fighter
อะไรนะ หมดเวลาการแข่งขันแล้ว ทำประตูพลิกกลับมาชนะได้จริงๆแล้วครับทีมดัสโซนเอาชนะทีมบลูฮอสได้ วินาทีสุดท้ายนี่เองครับเยี่ยมจริงๆครับ
พี่บนอ่ะเลือดฉันพลาดไปหมดแล้วอยากแข่งกับพี่น้องไฟเตอร์คู่นั้นจังเลย
ฉันก็เหมือนกัน น้ำมันในตัวฉันมันร้อนรุ่มไปหมดแล้ว
น้ำมันในตัวฉันก็เหมือนกับเดือดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันละนะ พี่น้องคุณนั้นไม่เบาเลยนะ พยายามเล่นอย่างถูกกติกาตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่ทำไมนะ ทำไมในทีมของพวกดาร์ก ถึงได้มีหุ่นนักกีฬาแบบนั้นอยู่ด้วยล่ะ
真実と使命感を求める勇士マグナムエース、限りない敵を倒すまで投げ続けるよ。44ソニック、悪を打ち砕く伝説を築くまで。
湧き上がる潔さと歯切れの良さは GZ オンムスイコで弾き出す。狙えソルジャースラップショット足並み揃えて今我らアイアンリーガー。